นิทานเรื่องพระจันทร์ในบ่อน้ำ ณ คืนวันเพ็ญมีพ่อค้าจากต่างแดนเดินทางมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ใจกลางหมู่บ้านนั้นมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ ที่รายล้อมด้วยเหล่าชาวบ้าน ซึ่งล้วนแต่ถือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ อยู่ครบมือ ชาวบ้านแต่ละคนต่างวุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างตรงใจกลางบ่อน้ำนั้น พ่อค้าสงสัยว่าชาวบ้านกำลังทำอะไร จึงเอ่ยถามกับชาวบ้านคนหนึ่งว่า พวกท่าน พวกท่าน พวกท่านกำลังทำอะไรกันเหรอ ชาวบ้านคนนั้นจึงตอบว่า อ๋อ พระจันทร์ตกลงไปในบ่อน้ำ และตอนนี้เนี่ย พวกข้าก็กำลังจะพยายามช่วยพระจันทร์มันขึ้นมา เมื่อได้ยินเช่นนั้น พ่อค้าก็หัวเราะและพูดออกไปว่า สิ่งที่พวกท่านเห็นเป็นเพียงเงาสะท้อนของพระจันทร์จากฟากฟ้าเท่านั้นแหละ พวกท่านไม่น่าเสียเวลามาทำเรื่องไร้สาระเช่นนี้เลย แต่ไม่มีชาวบ้านคนใดเชื่อที่พ่อค้ากล่าว ซ้ำยังนำข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในมือไล่ตีและขับไล่พ่อค้าออกไปจากหมู่บ้านนั้นทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าเอาภูมิรู้ของตนเองไปวิพากษ์วิจารณ์บรรทัดฐานของผู้อื่น